ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แน่เด้อครับ อย่าเพิ่งนอนหลับ บักหล้ายังรอเจ้าอยู่ กดจึกให้แน่ หากยังแคร์ก็บ่ว่าหยัง ตัวพี่นี้เป็นห่วงจัง อยากให้เจ้าดัง เด้อโบโลโบลา
ค่ำมืดตื่นตาพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิซื้อเนื้องัวมาซอยจุ๊ก็คากินเจอยู่ <coughs> ก็เลยมาหาหน่อไม้เจฉลอง <coughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อครับ ผ่านแล้วนะครับ ผ่านร้านยาดอง <laughs> ผ่านร้านคาราโอเกะเรียบร้อยแล้ว <coughs> มันแม่นหน่อหรือลำมันหรือนี่ <coughs> เสียมก็ลืมเอามา หักแน่มันโลด ไปแกงใส่เห็ดนะครับ บ่ต้องเอาไปหลายหน่อไม้ เอียงอะน้ำมัน เอาไปสองหน่อก็เอาแล้ว เดี๋ยวไปหายานางครับพ่อแม่พี่น้อง ค่ำมืดแล้ว คาเฝ้าแต่ไลฟ์สด กว่าแบตสิขึ้นมาได้จักหน่อย
ไปไสเดี๋ยวนี้
ไปซะ ให้ท่านกลับไปซะ รจนาน่ะฮักท่านบ่ได้ดอก รจนาน่ะฮักเดียวใจเดียว ฮักแค่ไอ้เงาะป่าบ้าใบ้คนเดียว
โอ้ย เนาะ ภาษาบักเงาะป่าขี้ไล่ๆ แม่ สิไปมักมันเฮ็ดหยัง ป๋ามันถิ่มมาเอากับอ้ายนี่เป็นหยัง
ก็ยังว่าป๋าบ่ได้
ผู้จบผู้งามแท้ สะออนเมียเจ้าของเด้เนาะ มางามแท้ล่ะ นางฟ้ากะบ่ทอ มีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา
อย่ามาปากหวาน น้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอ้ายกะบ่ว่า ปะมาอ้ายกะสิเอา
เว้าจังซี้ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ฮ้าย เงาะป่าบ้าใบ้ก็ใจเดียวนะ
อ้ายทั้งหล่อ มีพร้อมสรรพ ทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อ้ายเป็นเทวดา ก็สิฮักผัวน้องคนเดียว
เงาะป่าบ้าใบ้ ยังไงจะมาสู้อ้าย
แค่เพียงร่างกาย หัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้
จังไหนมาดู
หัวงูไป เลย
รจนาจ๋า เอากับไอายซะเนาะน้องลาเนาะ
คนนี้ยังสั่งว่าว่ารู้เรื่องแท้เนาะบอกว่ามีผัวแล้วมีผัวแล้วก็ยังมาตามตืออยู่แม่แม่
รจนาจ๋า ไอ้ายนี่ฮักน้องรจนาอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ ฮักอีหลีเด้ ไม่ได้เว้าเล่นเด้น้องลา เงาะป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
ไปกับบ่ได้เนาะ คู่หรือ
ไม่โค ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป
คนจะไหนมาเป็นไห้
เล ย
หาอยู่นี่จะเข้าเด้ออย่าหนีไปใส่เด้อ
ท่านมาต้องมาเว้าดอก จังไดรจนาน่ะก็ฮักไอ้งอคือเก่านั่นล่ะ
ไอ้ายสิเว้าหนึ่ง